ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hut Cry หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail แค่
ใช้
ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone
ตัวที่สำคัญสำคัญในการลงดันจริงๆนะ เอาอย่างนี้นะถ้าคุณไม่ใช่ตาลเนี่ย หนีไม่พ้นเลยครับคือ Force Shield ไม่มี Force Shield เท่ากับทีมแตก เพราะการไม่มี Shadow Shield ในการ save เนี่ย มันยืนไม่ไหวครับ แอดพูดอย่างนี้เวลาคุณขึ้นเทมปัสเนี่ย นะครับ Blader ที่บอกว่าแทงได้เนี่ยมันแทงได้จริง ก็คือกด Complete Evasion แล้วโดดขึ้นไปแทงเทม ถูกปะแต่ถ้าคุณไม่แรงพอเทมปักดาบอีกทีมึงตายยกทีม เข้าใจไหมเพราะไม่มี sup ครับไม่มี suppression Shield เนี่ยมีทั้ง Shadow Shield ครับและมีและมีสอง suppression เพราะนั้น shield อ่ะในแง่ mechanic ในการแทงบอสแล้วยังไงก็เก่งที่สุดครับ นึกออกไหมต่อให้ไม่ต้องแทงบอสครับเอาไปแทงคนก็เก่งที่สุด ประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยนี่คือตัวหลัก ในการลง ปาร์ตี้ ส่วนตัวรองในการลงปาร์ตี้ครับให้สองอาชีพให้สามอาชีพเลยนะครับหนึ่งก็คือตัวของ เอฟ บี ครับ เอฟ บี เนี่ยเราเรารู้กันอยู่ว่า มันทำ debuff มอนได้ครับอ่าถ้าเป็น เอฟ บี ที่เล่นเป็นนะครับมันเขาจะถือดาบไฟตลอดเวลา เขาจะสลับดาบอื่น ตอนที่เขาสาบเสร็จแล้ว นึกออกไหมเขาจะถือดาบไฟบ่อย เพื่อ debuff มอนให้แรงที่สุดเพราะ เอฟ บี คุณจะต้องจำธาตุดาบให้ได้ครับถ้าถือดาบไฟเนี่ยเวลา debuff ใส่มอนอ่ะมันจะเป็นพวกลดป้องกัน อ่าประมาณนั้นมันจะเป็นพวกลดป้องกันครับ เอฟ บี เลยอ่ะเลยถือเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการลงดันเป็นปาร์ตี้ นะครับมันทำให้บอสบางลงได้ครับ boost damage ทั้งทีมได้ อีกตัวหนึ่งครับคือ Dark Mage Dark Mage เลยเหมือนกันเลยกับ เอฟ บี แต่ข้อดีของ Dark Mage แม่งตีบอสแรงด้วย เพราะอะไรครับมันคือ Blader สายเวท มันคือ Blader สายเวทครับที่เสือก debuff ได้ เด Blader สายเวทที่ debuff ได้คุณคิดดูแล้วกันนะ เออ เพราะนั้นน่ะ ดี เอ็ม ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ มีแล้วดีนะครับ อีกหนึ่งตัวที่มีแล้วดีคือ Warrior ครับ Warrior ครับมี Suppression ให้ทีมมาจาก skill Panic Cry หรือ skill เห่าหมา ไอ skill เห่าวอ skill เห่ามันอะ อ่าประมาณนั้น และมี buff damage ให้ทีมครับ ก็นั่นก็คือไอ้ท่าที่มัน buff amp อะไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่มันเป็นรูปเบ่งกล้ามสีฟ้า อืม buff ให้ทีมได้เยอะมากนะครับ ตัวมันเองคนเดียวเพียวๆนี่อาจจะไม่ได้เก่งมาก นะครับ แต่ถ้าไปกับปาร์ตี้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหดึงประสิทธิภาพปาร์ตี้ได้ค่อนข้างสูง แต่ไม่เท่าสองตัวนี้ ไม่เท่าสองตัวนี้ แต่ข้อดีของการมี War ก็คือมัน safe กว่าครับ เพราะมันมี suppression เพิ่มหนึ่งที นึกออกไหมมันมี suppression เพิ่มหนึ่งที และ suppression ของ War ค่อนข้างโกง เพราะอะไรมันเป็น debuff มันเป็น debuff แสดงว่ามันจะไม่มิดไงทุกคน นึกออกไหมมันจะไม่มิดและมันจะไม่บล็อก เพราะมันคือท่าสาบ มันไม่ได้ทำ damage มันจะไม่เหมือนกับ Force Shield ครับ Force Shield เนี่ยเวลาคุณจะ suppression ครับ มีอยู่สอง skill หนึ่ง Shield Charge สอง Shield Storm อ่ะซึ่งเป็นท่าโจมตีทั้งคู่ ถ้ามิดขึ้นมาจบเลย ถูกไหมสองท่านี้ถ้ามิดขึ้นมาโอ้เรียบร้อย sup ไม่ติดแน่ครับ แต่ Warrior เนี่ยไม่มีคำว่ามิดครับ ถ้าคุณจะ sup มัน sup ได้เลย ส่วน จี แอล เองก็มี suppression ครับ แต่ก็เป็นท่าโจมตีนะ อืม ใครเล่น จี แอล ไม่เรียน sup นี่คุณจะตีหน้านะ บอกบอกเลยนะ พูดมาตั้งแต่เซิร์ฟเก่านะ เห็นบ่อยมากนะ จี แอล ไม่เรียน Moon Strike เนี่ย นิสัยเสียนะ บอกเลย ประมาณนั้น นี่คืออาชีพหลักๆที่สำคัญในในในทีมครับ Force Shield Dark Mage Blader แล้วก็ War ประมาณนี้ เอฟ เอ เนี่ย เอาจริงไม่เท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่ เอฟ เอ นะ แต่ว่ามันไม่มีฮิวก็ได้เว้ย เกมนี้ มันไม่มีฮิวก็ได้ มันไม่มีฮิวก็ได้ เกมนี้สิ่งสิ่งที่สำคัญคือ skill sup ครับ skill suppression กับ skill มิด อ่า แค่มี sup กับมิดเนี่ย มันมันเอาทีมอยู่แล้วครับ แค่นั้นเลยนะครับ ที่เหลือคือไม่ได้จะเป็นที่เหลือแอดมองว่ามันเป็นตัว damage ครับ อ่า เอฟ เอ เนี่ยไถบอสเก่งเหมือนกันนะ เอาจริงแล้วเนี่ย เอฟ เอ อะครับ ถ้าวัดที่เรื่องตีบอสนะ ชนะ Wizard ชนะ Gladiator ครับ แล้วก็ชนะ Force กัน ตีบอสอะไถเร็วมากเลยนะ เป็นตัวตีบอสที่ดีเหมือนกันนะสำหรับตัว เอฟ เอ ถ้าเกิดว่าเรื่องการตีบอสอะ Blade กับ Dark Mage เนี่ยน่าจะดีที่สุดละ เพราะว่าจริงๆมันดีคนละอย่าง Blade เนี่ยมันจะ burst ในช่วงสั้นๆได้ ถูกปะ Blade เนี่ยมันจะ burst ในช่วงสั้นได้ มันจะมี Doom Blade มันจะมี add damage มันจะมี add dam อ่ะมันมันจะมีสามท่า ที่มันมาปุ๊บมันอัดแล้วมันปลื้ดไปเลยอ่ะเออบอสแบบเลือดไหลไปน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วน ดี เอ็ม อะครับ มันจะดีใน บอสที่แบบต้องสู้นานๆเพราะ debuff ของ ดี เอ็ม run ได้ตลอด ไม่มีคำว่าหายนะ run ได้ตลอด และตัวมันเองก็แรงตลอดครับไม่มีคำว่า damage ตก นึกออกไหม เพราะนั้นมันอยู่ที่แล้วแต่คุณเลือกครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกเป็น Blade มากกว่าเพราะว่า Blade เนี่ย คือมันไถอ่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยอยากจะสู้กับบอสนาน หลังๆเนี่ยบอสเนี่ยถ้าหลุด sup ขึ้นมาเนี่ยแม่งมีทุกอย่างเลยทุกคนมีมีแต่ suppression skill สั่งตายเอยอะไรพวกเนี้ย โอ้โหตายห่ากันหมดนะทุกคนถ้าถ้าถ้าโดนสักทีนึงอะนะเพราะนั้นเนี่ยการที่คุณไม่มี shield เนี่ยใช้ชีวิตยากแล้ว นะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่างอย่างน้อยเอาเอา shield ไปสักตัวหนึ่งไทเลนมันยังไม่ยากหรอกเว้ยเอาตรงไทเลนมันยังไม่ยาก เทมปัสมาเดี๋ยวรู้ เทมเทมปัสมาเดี๋ยวรู้กัน นะครับผมว่าไม่ว่าไม่มี shield มันจะบัดซบขนาดไหนนะ นะไอ้ใบรัวๆเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอแน่นอนนะถ้าไม่มีชิลเนี่ยโอ้โห ห้องยาก็เหนื่อยแล้วเอาตรง เผลอๆนี่ตายห่างห้องพรมด้วยเอาจริง เอเบต้องเรียน Storm Cut ครับเพื่อความโหดเอาจริงเหรอพี่ไรเดอร์ <laughs> แม่งไล่หกวินะ หล่อเท่กันเลยทีเดียว <laughs> อะไรนะอยากขำๆเล่นสนุกปล่อยบอทยาวๆ บี แอล ไหวไหมครับเติมแค่แพ็คแล้วก็ หรือแล้วแต่ความรู้ เอาเอาจริงเบสเบสเบสได้ครับเบสเนี่ยมันมันเกิดท้ายเกมไงคือ ด้วยความที่มันเป็น carry ครับเอาเอาอย่างนี้นะ สิ่งที่แอนนิยามว่า carry เกมนี้นะมีหนึ่งครับวิสาด สองเบเดอร์นะสามฟอสกัน อ่านี่คือสามตัวที่เรามองว่าเป็น carry เกม นะผมพวกนี้ถ้าเกิดขึ้นมาเล่นง่ายหมดเลย นึกออกไหม ถ้าเกิดขึ้นมาเล่นง่ายหมดเลยโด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 ยเฉพาะไอ้สองตัวเนี้ยเนี่ยเบเดอร์กับฟอสกันเนี่ย เล่นง่ายหมดเลยข้อเสียของเบสมันมีแค่ แขนสั้น แค่นั้นเลย มัน มันแพ้มอนกลุ่ม อืมนอกนั้นมัน นอกนอกนั้นมันไม่มีข้อเสียครับ ส่วนฟอสกันเนี่ย ข้อเสียคือทำของเยอะ กว่าสายดาบทั้งหมด ทำของเยอะกว่าสายดาบทั้งหมดแต่ทำของถูกกว่าสายเวททั้งหมด ต่อให้ของมันแพงก็ตามครับแต่มันทำของถูกกว่าสายเวททั้งหมด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดครับ ฟอสกันครับคือหนึ่งในตัวที่ auto ได้ดีที่สุดของเกม ตามลงมาคือเบส เข้าใจไหม เพราะว่าเบสเนี่ยสุดท้ายแล้วจะแพ้ความเร็วของฟอสกันครับถ้าดันนั้นลงได้ทั้งคู่นะ อืม ประมาณนี้ส่วนวิสาดครับวิสาดเนี่ยอืมที่ให้ ที่ ที่ให้ลองคู่นี้นะมัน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 เหตุผลมัน มันคล้ายๆกับ Warrior หนึ่งของเยอะ อ่ะหนึ่งของเยอะมากๆของเยอะมากๆสองเนี่ยคือ ตีไม่โดน กูไม่รู้จะพูดยังไงจริงแต่มาตีไม่โดน ทุกคน มันคือยังไงวะมันอาจจะไม่เท่ามันมันมันอาจจะไม่เท่าวอแต่มันก็แบบไอ้ที่คือวอเนี่ยแย่สุดใช่ไหมเรื่องการตีไม่โดนเนี่ยตามมาวิเลยครับ มันคือบวยกับรองบวยอ่ะอ่ะประมาณนั้นอ่ะ บวยกับกับรองบวยอ่ะคุณคุณคุณคิดดูเองนะ มันมันมันจะลงประมาณนั้นครับวิสาอะ Dark Mage carry ไม่โหดเหรอครับ Dark Mage แอดมองว่าเป็น sup damage ครับ แอดมองว่ามันเป็น sup damage ครับอ่า ถามว่าทำไมมันถึงเป็น sup damage เพราะว่าตัวของ Dark Mage อะครับมันจะมีจังหวะในการที่ไป debuff ให้เพื่อน นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ทำ damage ตลอดถ้าเกิดว่าคุณเป็น carry จริงๆเนี่ยมันจะไม่มีจังหวะที่แบบว่าไป debuff ให้เพื่อนไป stun ให้เพื่อนไปจับให้เพื่อนมันมันมันจะมันจะไม่มีจังหวะอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่ามันเป็น carry ที่แท้ true อ่ะมันจะเกิดมาเพื่อทำ damage อย่างเดียวแต่พอเป็น Dark Mage เนี่ยมันจะมีจังหวะในการ debuff ให้เพื่อนได้ อ่ะคุณนึกออกไหมแต่ damage มันสูงนะอ่ะ ต้องบอกเลยว่า Dark Mage อ่ะมันเป็น มันมันมันเป็น sup ดี พี เอส อ่ะที่ damage แบบไอ้เหี้ยแม่งมึงไอ้เหี้ยมึงใกล้ๆกับกับ carry เลยด้วยซ้ำอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นต้องมานั่ง debuff และไม่ยืนตีตลอดอ่ะมันใกล้ๆกันเลย กับ carry แต่ ไม่น่าจะแรงกว่า Blade อืมไม่น่าจะแรงกว่า Blade ครับอ่ะอาจจะใกล้ๆกันได้นะแต่ว่ามันมีส่วนต่างเคย test มาว่า ดี เอ็ม อ่ะ แรงกว่า Blade อ่าแต่อันนี้แอดไม่เคย test เองนะแต่ มีคนแต่มีคนเคย test แล้วเราบอกแอดว่า ดี เอ็ม แรงกว่า Blade ดี เอ็ม แรงกว่า Blade ในเรื่องการตีบอสถ้าคุณ debuff เสร็จแล้วอะ ต่อให้ Blade กดกด Doom Blade เลยก็ไม่สู้ครับประมาณนั้นแต่ ดี เอ็ม เนี่ยมันมันตีในระยะยาวไงแบบบอสต้องอึดไง นึกออกไหมถ้าเกิดว่าบอสบางอะโอ้โหไอ้เหี้ย Blade มัน burst แป๊บเดียวหาย ประมาณนั้นครับ เอฟ เอ ล่ะครับอยู่หมวดไหน เอฟ เอ อยู่หมวดเดียวกับ Force Shield ครับก็คือตัว support เลยพวกนี้ทั้งคู่ให้เป็นตัว support อ่า เอฟ เอ เนี่ยเป็น healer ครับตามปกติใน mechanic ของมันแล้วคือ healer แล้วก็ตัวล้างสถานะ อ่าส่วน Force Shield คือแทงครับ มันจัดอยู่ในหมวด support ทั้งคู่ รู้ไหมพวกพวกนี้คือ support ครับ เนี่ย support ครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้คือ sub ดี พี เอส ครับเนี่ย Dark Mage Frost Mage Warrior เนี่ยคือ sub ดี พี เอส ครับ พวกพวกนี้คือ sub ดี พี เอส ครับทำ damage ได้ stun ได้ อ่าจับได้ buff ได้ เนี่ยพวกนี้คือ sub ดี พี เอส ทั้งหมดครับ อันนี้คือ support ครับฝั่งนี้คือ carry ครับ ส่วน Gladiator อยู่ตรงไหนวะ Gladiator คือตัวที่ทำได้ทุกอย่างครับแม่งเป็นได้ แม่งเป็นได้หมดจริงๆนะเว้ย เป็น carry ก็ได้แต่ไม่แรงที่สุดนะ เป็น carry ก็ได้ อ่ะ เป็น sup ดี พี เอส ก็ได้ เป็นตัว support ก็ได้คอย stun ก็ได้ ไม่เป็นได้หมดเลย แต่ไม่สุดทักทาง ไม่สุดทักทางเป็นไม่ได้อย่างเดียวคือแทง อืมเป็นเป็นไม่ได้อย่างเดียวคือ sup แท้ๆ sup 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 แท้ๆกาดิมันมันมันพอจะทำได้นิดเดียวอ่ะเพราะว่าเลทชิลมันแจกให้เพื่อนได้ใช่ไหมล่ะแต่แต่มันนิดเดียวอ่ะมันก็เลยเรียกว่า sup แท้ไม่ได้ครับ มันเลย มันเลยนอกจาก sup แท้มันไปได้หมดเลย อันนี้คือ mechanic ในการเล่นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นในงานแข่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นในงานแข่งนะ จี แอล คือ carry ครับ จี แอล คือ carry ครับ เพราะฟาท่านเดียวตายครับ ฟาท่านเดียวหายเลยนะหนึ่งคนหนึ่งศพ หนึ่งคนหนึ่งศพอย่าให้ฟาท่านได้เด็ดขาดมีล่วง ถ้ากด buff ไม่ทันมีมีตายครับ เวลาคุณเลือกเล่นนะครับคุณต้องทำความเข้าใจว่าแต่ละตัวมันมีจุดเด่นยังไง มันมีจุดด้อยยังไงถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยแม่งคือ support คุณจะหาความแรงจากจาก support จริงเหรอ sup เกมไหนแรงวะ ถ้า sup แรงอ่ะไม่ไม่เรียก support แล้วครับเรียกว่า sup ดี พี เอส ครับมันจะกลายเป็นพวกนี้ไง เนี่ย ถ้า sup แล้วมี damage เนี่ยมันจะกลายเป็นพวกนี้ เห็นปะ อ่ะถ้าเกิดว่าเป็น carry อ่ะมันจะเป็นพวกนี้ไงเนี่ย เนี่ย buff มันมีไว้ช่วยเพื่อนที่ไหนล่ะพวกเนี้ยมันมีมันมีไว้ช่วยเหลือตัวเองเพื่อนอาจจะได้อานิสงส์นิดหน่อย เออแต่หลักๆแล้วคือช่วยตัวเอง carry อ่ะ ส่วนไอ้พวกเนี้ย skill อ่ะมีไว้ช่วยเพื่อนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอฟ เอ หรือว่าตัวของ Force Shield อ่ะ skill มีมีไว้ช่วยเพื่อนนะ ส่วนพวกเนี้ยก็เน้นช่วยเพื่อนเหมือนกัน นะครับตัวเองอาจจะได้ไอตัวเองอาจจะได้อานิสงส์นิดหน่อยเนี่ย Frost Mage Dark Mage Warrior เนี่ย แต่หลักๆแล้วเนี่ยมีเพื่อนจะเก่ง อืมประมาณนั้น